เขาถ่ายลงคลิปกับข้าวเหรอ
อืม
อืม
เปลี่ยนไปทำอาหารมั่งนี้ไง นี่
อันนี้กุ้งต้มนะไม่ใช่กุ้งลวก
อะไรหน่อยหน่อยหน่อย
โอ้ยนี่ใครอะหนังเก่าหนังใหม่
อะไรหน่อยหน่อยหน่อย
อะไรจ๋าอะไรจ๋า
ดูที่ต้นหอมป้า
เอาหมวกไปไหนละหมวก
อะไรหมวกอะไรเดี๋ยวแม่ไปเอาหมวกดีกว่า เอาหมวกอ่ะเอาหัวไหม เอาหมวก อวดลุงสวย
มีอะไรมาอวดลุงวะ
เอะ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 
แม่จะให้มีตังกินตับหมดไม่ได้อีกเพราะว่าเดี๋ยวมีตังมีตังกินข้าวลูก
เอ๊ะ
เรากินกันสุกมากไหมเนี่ย
กินหนูกินนั่นแหละ
เอาเขาเรียกไงนิ่มๆอ่ะ
อืม
แต่แม่ก็ต้มแม่แหละไม่รู้ละ
เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไป
เนาะกินขนาดลุงกินนั่นแหละ เอาจริงจังเราอ่ะไข่ต้มมันเอาจริงจังเรามาลูก สองมือสองมือลูกสองมือ
กินอะไร กินจริงจัง แซ่บหลายอีกแล้ว ลูกสาวฉัน
อุ้ยจริงจังหัวเลอะจะตายลูก ไม่เอาอ่ะมากินได้ไงเนี่ย จริงจังหัวเลอะจังเลย จริงจังไปล้าง
แต่ได้ใจจริงๆนะเนี่ย
อ้าวว่างั้นอีกแล้ว ว่างั้นอีกแล้ว เดี๋ยวคะ
พี่จ๊บก็ไปเห็นชุดหลานที่นะโลตัสเหรอ
อยากซื้ออีก
เออไม่ฮะที่ล้างเนี่ยไม่ใช่แล้วดูปู ดูเศษที่ดินออก
เดี๋ยว
ซื้อซื้อหอยแข็งปู
เดี๋ยวลง YouTube
นี่ไงให้พี่เบลถือเนี่ยหอยตัวเบลเลอร์เลยอันนี้มือเขา เนี่ยแล้วดู นี่ดูฝ่ามือเขานี่ หอยแครงยักษ์เดี๋ยวทำลงเรียว
อืม
เพื่อมีรีวิวกินหอยแครงยักษ์
ก็มีเอาตัวสิเอาตัวถือสิ ตัวที่ยังไม่แกะอะ
ไม่เอา
ถือไปก่อนตัวหนึ่งแล้วก็จับต่อเอา
แล้ววันนั้นมีลูกค้าตามมาจาก
ส่งเสียง
ฮะ
YouTube ด้วยนะ
แม่คุยเสียง
อะไรนะ
มีลูกค้าตามมาจาก YouTube
ฮะ
อืมหนูเป็น เอฟ ซี พี่ใน YouTube เลยขามาก็แวะขากลับจะกลับกรุงเทพและแวะอีกอร่อย
ยู YouTube ก็ลงทุกวันเลย
ก็
หาคลิปอะไรตัดไปเรื่อยอะ
ก็ดีเหมือนคนมาจากระยอง สมแล้วที่ขับรถมาไกล โอ้ยได้ยินอย่างนี้ก็โอ้ชื่นใจเนาะ เออสมแล้วที่ขับรถมาไกล ลูกเขยไม่ได้อยากกิน
เขาคงไม่รู้หรือเปล่า
เออก็แม่ยายก็
เออทำไมเออทำไมต้องมาอะไรเงี้ย
เออ มาส่งแม่ยาย
แล้วลูกเขยได้กินไหม
กินเลยเขาบอกสมแล้วที่ขับรถมาไกล <laughs> ไม่ผิดหวังไง ว่าทำไมแม่ยายอยากมานะ
คนเรานะถ้าเกิดดูอะไรซ้ำๆบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เริ่มอยากความอยากก็เกิดกันนะ
มัน มันกรอกสมอง
อืม
เอ๊ะทำไมแม่ไม่ได้เอาตัวตายทำไมมีตัวตายวะ
ไปทำกันบ้านหนูอ่ะ
เขาเรียกการฝังฝังฝังจิต
น้องเป็นกำลังใจแล้วลูก
ใช่
เนี่ยอย่างอย่างเนี้ย
ใช่
อย่างปฏิทินเนี่ย
อืม
เห็นไหม
มองเขาทุกวันอะนะ
มองทุกวันน่ะ เวลาเรานึกถึงร้านยาเราก็นึกถึงเขาก่อน
ที่เราจะทำปฏิทินกับเรา
อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยเขาคิดถึงจริง
ไม่หรอก อืม
ย่าเขาไม่ได้ทิ้งกามปู
ตัวตัวโตๆงี้มันจะมีไอ้นี่เปล่า
กามเอ้ยกามปู
หนูก็ไม่ทิ้งไงหนูก็เก็บต้ม
แบบกว่านั้น
เออ
แค่หนูไม่เอาไอ้ตรงอะไรนะ
ไอ้หนวดเออ
ตรงตีนเนี่ย โอ้โหมือสองตัวนี้ไม่ออกนะ
ให้มันล้าง เราจะล้างกุ้ง
กับใครไม่ได้เลยมันต้องอยู่กับแม่เลย เลยโอเคค่ะโอเคโอเคแม่ไม่ว่าใคร เลย ไปเลย ไม่ต้องมาเลย
คืนสภาพแล้ว
พอมันนั่นลูกไม่เอาใครเลย เออ มันถึงมันก็เอาทุกคนแหละแหละ
โอ้โห
พอถึงเวลามันก็หยิบแม่มันกับยายมันก็ไปเล่นไพ่ บ้า
สบายแล้วกู
ถึงไม่เลี้ยง
จ้ะ
ผมก็เลี้ยง
เราต้องเลี้ยงลูกตัวเองเลย
แกล้งหนู ก็แปลกนะ หัวมันใหญ่จัง
พร้อมยัง ร้อนมากนะครับทุกคน นี่หอยหอยหอยใหญ่มาก ว้ายน้ำย้อย
แถมต้มยำให้
เออเดี๋ยว
กินหอยก่อนกินหอยโชว์เลยเพราะว่าหอยกินได้ แต่กุ้งร้อนอยู่ อันนี้เรามาอันนี้เรามาบ้านพี่เบลนะครับ เลือกตัวนี้ตัวนี้ใหญ่ นี่อูใหญ่มากอะ่ะ เห็นไหม พริกเกลือแซ่บๆจ้า น้ำพริกเกลือ อืม อู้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  เอานะ อืม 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 โอเค